สาม mindset ค่ะ ล้างสมองรวย ปลุกพลังเศรษฐี สร้างสันดานเศรษฐีในตัวคุณนะคะ ความรวยนั้นฟรีค่ะ เงินก็ฟรีเช่นเดียวกัน ถ้าคุณสังเกตมองซ้ายมองขวาเนี่ย นี่ไม่เกินจริงเลยนะคะ บางคนอาจจะถกเถียงว่าบางทีนี่ไม่ใช่ความรวยนะคะ หรือว่าเป็นแค่ความเพ้อฝันนะคะ แต่อาจารย์มันจะบอกว่าถ้าเอาให้จริงดูให้ดีนะคะ ตัวเราจริงๆเนี่ยมีทุนที่มากับตัวเราก็คือวิญญาณนี้ และก็ร่างกายเปล่าๆที่ไม่มีเสื้อผ้าค่ะ วันหนึ่งเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะคะ ก็จะไม่สามารถมีอะไรไว้ได้เลยนะคะ จุติจิตไปสู่ภพใหม่ทันที เพราะฉะนั้น mindset เศรษฐีจะมีความสำคัญมากที่คุณจะต้องมีเพื่อให้รวยข้ามภพข้ามชาติ รวยชาตินี้ไม่พอ รวยไปยันชาติหน้า ข้อที่หนึ่งค่ะ mindset เศรษฐีนั้นให้ได้นะเพราะเหลือเฟือ ให้ไม่ได้เพราะขาดแคลน นี่แหละค่ะ เรามาดูกำลังใจของเศรษฐีกันนะคะ คุณสังเกตไหมคะว่าคนยากจน คนมีเงินจำนวนจำกัด คนมีเงินใช้ไม่พอ เขาจะไม่สามารถที่จะสละอะไรออกได้ มันเลยรัดตึงค่ะ จิตใต้สำนึกมารับรู้ถึงความรู้สึกไม่พอ ความรู้สึกที่ไม่พอ ความคิดที่ไม่พอ และการกระทำที่คอยประหยัดตลอดเวลา จึงไม่มีแนวทางไหนพฤติกรรมไหนเลยที่ทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นแล้วก็รวยขึ้นนั่นเองค่ะ คุณเคยเห็นคนที่ประหยัดเงินทั้งชีวิตแล้วไม่รวยไหมคะ คุณเคยเห็นคนที่จำกัดจำเขียดมาก ใช้เงินจำกัดว่าสอนลูกสอนหลาน แล้วก็ตายพร้อมความจนคุณเคยเห็นไหมคะ นั่นเพราะอะไรคะ เพราะ mindset มันผิดค่ะ เคยได้ยินกันไหมคะว่าเราเนี่ยเกิดมาจนไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าตายแล้วยังจนเนี่ยถือว่าผิดมาก เพราะคุณไม่ได้ up level up spec ตัวเองให้รวยขึ้นเลย เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องรู้สึกถึงความเหลือเฟือก่อน วันนี้เนาะมีร้อยหนึ่งเนี่ยให้ได้ไหมสิบบาทนะคะ มีพันหนึ่งให้ได้ไหมร้อยหนึ่งนะคะ นั่นคือการลงทุนก็ดี การทำบุญสร้างกุศลก็ดี การให้การแบ่งปัน การลงทุนเพื่อตัวเองก็ดี คนบางคนคิดจะไม่ลงทุนอะไรเพื่อตัวเองสักบาท ไม่เรียนคอร์สเรียนออนไลน์ ไม่ยอมทำผม ไม่ยอมไปทำอะไรที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น สวยงามขึ้น ไม่ยอมไปท่องเที่ยวเพราะคิดว่ามันคือความฟุ่มเฟือย นั่นแหละค่ะ ติดกรนอนก้นของความจนเนี่ยมันอยู่ในใจเราที่เรารู้สึกลึกๆว่าไม่พอ จริงไหมคะ คนที่แบบไม่ขยับตัวเองไปไหนเลยอยู่กับที่เนี่ยเพราะลึกๆแล้วมันรู้สึกไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ วันนี้เปลี่ยน mindset ค่ะ ให้ได้เพราะเหลือเฟือให้ไม่ได้เพราะขาดแคลนหมั่นให้บังแบ่งปันบัตรสละออกบ้าง แล้วรู้สึกถึงความเหลือเฟือว่า เอ้ย ถึงเราห่อไว้เงินก็หมด สู้เราจับจ่ายใช้สอยเอาไปลงทุนมันยังมีประโยชน์งอกงามขึ้นมา อันนี้คือวิธีการคิดข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ให้ค่ะ ต้องให้ได้ก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าให้ไม่ได้ก็แปลว่าขาดแคลน ให้ได้เพราะเหลือเฟือ ให้ไม่ได้เพราะขาดแคลนค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ การให้เหตุผลของตัวเองเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ยากเกินจริง หรือง่ายเกินจริง ไม่ว่าจะง่ายเกินจริง ยากเกินจริง เมื่อคุณให้เหตุผลนี้กับตัวเองปั๊บนะคะ สถานการณ์การเงินจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณให้เหตุผลค่ะ คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง เพราะอะไรคะ คนรวยรวยขึ้นบอกว่า เอ้ย ไม่ว่าเศรษฐกิจมันจะแย่แค่ไหน ฉันสามารถที่จะหาโอกาสหาช่องทางในการที่ทำเงินเพิ่มขึ้น แต่คนจนบอกว่า ก็ชีวิตฉันมันแย่ ไม่มีเงินลงทุน ต้นทุนต่ำ ฉันต้องทนใช้เงินจำนวนจำกัด ฉันต้องอยู่แค่นี้ มันต่างกันมาก บอกแล้วว่ารวยที่ไหนคะ รวยที่ความคิด รวยที่จิตใจ รวยที่พฤติกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนค่ะ วันนี้เราต้องรู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพนะ แล้วเรามีความสามารถที่จะมีเงินใช้เหลือเฟือ ด้วยการ take action ของเราเนี่ยแหละค่ะ ทุกวันนี้คุณคิดถึงความรวยถึงการเงินแบบไหน ทุกวันนี้คุณพูดถึงตัวเองแบบไหน ทุกวันนี้คุณทำตัวเองแบบไหนนะคะ อาจารย์เปิ้ลจะเซตแบบสั้นๆเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง นะความคิดเนี่ยคุณต้องเจิดจรัส รู้สึกตลอดเวลาว่าฉันมีโอกาสทางการเงินนะ แล้วเงินเข้ามาหาฉัน เงินหาง่ายสำคัญ คุณต้องพูดแบบกับตัวเองว่า ฉันหาเงินเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีความสามารถ คุณต้อง take action กับตัวเองว่า เงินไม่วิ่งเข้าหาคนพลังงานต่ำ เงินวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังงานสูง เพราะฉะนั้นคุณต้องตื่นเต้นตื่นตัวมีชีวิตชีวาทาปากสีแดงแต่งตัวให้หอมทำตัวเหมือนจะไปรับรางวัลที่หนึ่งทุกวัน นี่ก็จะเป็น take action อย่างหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทำให้การเงินของคุณนั้นกระเพื่อมหลั่งไหลเข้ามาหาชีวิตคุณมากขึ้นนั่นเองงั้นข้อที่สามนะคะ ปรับวิธีการคิดไม่พอ คุณยังต้อง take action เพื่อให้ตัวเองได้เงินค่ะ สุดท้ายข้อที่สามจำไว้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคิดบวกไว้ก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลับหูหลับตาเชื่อว่ามีเงิน หลับหูหลับตาเชื่อว่าเงินเข้า หลับหูหลับตาเชื่อว่าผ่านได้ มันจะเป็นทั้งกำลังใจและแรงผลักดันให้คุณสามารถผ่านอุปสรรคที่ยากนั้นได้แน่นอน ในโลกใบนี้ไม่มีใครจะช่วยคุณได้ ชีวิตเรามีแค่สองช้อยให้เลือกค่ะ เลือกว่าเราทำได้กับเลือกว่าเราทำไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน เส้นทางนั้นจะกลายเป็นชีวิตของคุณทันที วันนี้ตัดสินใจเลือกพร้อมกันนะคะ เราทำได้ ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน เราทำได้ ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน และเราเป็นคนโชคดีด้านการเงินนะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเงินนะคะ ทำอะไรได้ก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงินค่ะ เพราะเราเป็นคนโชคดีด้านการเงิน นับแต่นี้เป็นต้นไปเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงินนะคะ